หนึ่งให้ฟัง ในสมัยพุทธกาลมี คนหาย ในบ้านเฮาเนี่ยก็จะมีอยู่แต่เฮาเคยได้ยินบอกว่าผีลักคนไปเสี่ยงแล้วหายไปเลย3 มื้อ 4 มื้อ ลังเทื่อ5 มื้อ 6 มื้อ 7 มื้อจังเห็น มันบ่แม่นผีได้ซุมลักไป เทวดาพวกลุกขเทวาภุมมะเทวาลังเทื่อผู้สาวเฮีย ลังเทื่อผู้บ่าวเฮีย ไปเอามีดผีเพราะสันผีเอาไปเฮ็ดผัว ความจริงมันมีเรื่องเกี่ยวโยงกันนะมันจึงไป ในสมัยพุทธเจ้าวันหนึ่ง มี ผู้เฒ่าสองคนมาร้องไห้หาลูกสาว ลูกสาวหายไป 3-4 วันแล้วอยู่ดีๆหายไปเลยหาไหนก็ไม่พบชาวบ้านก็มาหาช่วย ให้ย้อยย่อยอยู่จักเป็นตายหายตีจังไง พระพุทธเจ้าบอกว่า อุบาสิกา อย่าร้องห่มร้องไห้อย่าโศกเศร้าอาวรณ์ไปเลย อีก3 วันลูกของท่านจะปรากฏที่เบื้องหลังเชตวันนี้ ท่านจงอดทนหน่อย อีก3 มื้อก็เห็น เป็นยังจึงเห็น เรื่องของเรื่องมีเรื่องเล่าว่ามีเศรษฐีคนหนึ่งในเมืองนั้น แกมีลูกชายโทนคนเดียว มีเงิน80 โกด800 ล้านสมัยนั้นรวยหลายมีลูกโทนจะให้ลูกไปเรียนหนังสือก็ไม่ให้ไปขึ้นฮอด ลูกพ่อผู้เดียวลูกแม่ผู้เดียวบ่ให้ทุกข์ให้ยากเงิน80 โกดสิกินซำใดสิใส่ซำใด ให้ลูกไปเรียนแนวเดียวคือเรียนดนตรีแนวใดมันสิม่วนเอาโลดลูกเงินพอบ่อึด ลูกก็เลยเล่นดนตรีร้องรำทำเพลงมีเงินก็มากต่อมาพ่อแม่ตายไป นายคนนี้ก็คบเพื่อนคบฝูงใช้เงิน80 โกดเนี่ยซื้อเหล้าซื้อยามาเลี้ยงเพื่อนแล้วก็บรรเลงดนตรีจ้างผู้หญิงมา เที่ยวไปเอาไปเอามาก็ในเมืองนั้นมีผู้หญิงโสเภณีนางหนึ่งชื่อว่านางสุรสา สุรสานี่เป็นคนงามมากค่าตัวคืนละ 1,000 กหาปณะ ลูกชายเศรษฐีคนนี้เหมาเลย เหมาทุกคืนเงินหลายเจ้าเอา 1,000 คอยให้เจ้าคืนละหมื่น คืนละแสนใช้เงินให้เปลืองเพราะเงินมากเอาไปมาเมดเว้ย เงิน80 โกดเมด ไปเงินเลยนั่งโจกโลกอยู่วิชาการนั้นกับบ่มีมาเฮ็ดจังได จะขอทานก็ไม่เคยขอทาน บังเอิญพวกที่เคยกินเคยเล่นด้วยกันแต่ก่อนนั้นมันก็เลยมาชวนมันเคยเป็นนักเลง โตสิมานั่งอยู่ซื่อๆเฮ็ดหยังบ่หันได้เฒ่าได้แก่ขอทานกับบ่สมศักดิ์ศรีไปเฮาสิพาไปหยังปล้นก็เลยพาขึ้นปล้นบ้าน เป็นนักเลงมือใหม่นักปล้นใหม่เขาก็เลยให้เฝ้า โตถือไม้ค้อน เฝ้าหนทางไว้เฮาสิย่องกันไปก่อน สองคน คันเจ้าของเขาบ่ตื่นเฮาสิไปค้นบ้านคนหยังใดแล้วเฮาสิออกมาส่วนโต ถ้าเห็นเจ้าเห็นนายเห็นผู้ใดแปลกประหลาดเข้ามานี่โตใส่ก่อนเลย คันเฮาเอาแล้วทั้งคนบ่ตื่นเฮาสิย่องออกมา ปรากฏว่าบ้านนั้นเป็น ไปล้วงคองูเห่าพอดี เป็นบ้านของราชบุรุษเป็นบ้านของตำรวจของทหาร ไปงัดไปลักของหมอนี่มันหูเมื่อนี่ มันหูเมื่อมันกะ เสยไว้ซะก่อนเพราะมันก็เรียนวิชานี้มาเหมือนกัน พอพวกนี้เข้าไปกุ๊กกักกุ๊กกักมันก็รีบตื่นขึ้น ตื่นขึ้นมันก็เดินอ้อมไปจะไปค่อยไปบอกคนอื่น ไปบอกเพื่อนให้มาช่วยล้อมจับโจร พวกโจรอาชีพก็ไหวตัวทันเห็นว่าเจ้าของบ้านตื่นมารีบโดดลงทางหน้าต่าง หายไปเลยสองคนเอาเงินเอาทองไปด้วย โจรมือใหม่ก็ยังยืนเถอะเลยอยู่ทางประตูคนบัดเนี่ยปล้นน้ำเพลินเธอเดียวว่างจักที หมอนี่เห็นเขาลงทางหน้าต่างมันก็เลยคิดขึ้นมาได้ว่ามันน่าจะมีคนเฝ้าต้นทาง ถ้าเราออกไปนี่อาจจะเป็นอันตรายก็ปีนลงทางหน้าต่างคือกันเจ้าของบ้าน ก็ไปสะกิดเพื่อนที่เป็นเจ้าเป็นนายด้วยกันมาล้อมบ้านตนเองน่าจะมีคนเฝ้าต้นทางล้อมมาก็พอดีจับนักเลงมือใหม่ได้ไปปล้นน้ำเพลินทีเดียวเขาจับเขาแอกบัตรเนี่ย ก็เอาไปหาพระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าแผ่นดินปกครองในสมัยนั้นพระเจ้าปเสนสั่งประหารชีวิต เป็นตัวอย่างที่ไม่ดี การประหารชีวิตของคนสมัยโบราณนั้นเขาจะแห่ประจานซะก่อน เอามีหีบในหนีบข้อเขาเอิ้นว่าคือคา มานี่ก็แห่ประจานใส่โซ่ใส่ไม่หีบประกาศไทยบ้านไทยเมืองตีของประกาศเบิงเด้อตัวอย่างบดีลักซกจกคอขาเจ้าเอาของ จื้อไว้อย่าเอาเป็นตัวอย่างผู้ใดกระไดพระราชาจะเอาไปขาดไปตัดคอเพชฌฆาตนำไป พอไปถึงแหล่งประหารก็ประกาศ ผู้ใดเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นแม่ก็ให้มาหากันเอาข้าวปลามาส่งมาขอโทษมาอภัยมาสั่งมาลากันซะเด้อประกาศ ไม่มีพี่มีน้องแต่นางกะลีโสเพณีนางสุรสาเนี่ยนึกถึงอุปการะ เมื่อเขายังอยู่ดี เขายังไม่ถูกจับเขาเคยมานอนกับเราคนอื่นให้คืนละพันเขาให้เราคืนละหมื่นสองหมื่น ก็นึกถึงอุปการะ มาหลอกบ่มีผู้ใดคิดฮอดมีนางนี่ผู้เดียวพ่อคิดเห็นในจักหน่อยก็เลยทำอาหารอย่างดี ก็เอาไปเลี้ยงครั้งสุดท้าย แต่ไม่กล้าปรากฏกายละอายชาวบ้าน ก็เลยเอาไปฝากราชบุรุษ ฝากเจ้านายว่าเอาไปให้ข่อยแหน่เอาไปให้เล่ากินแหน่เถื่อสุดท้ายอาหารมื้อสุดท้าย แล้วให้เจ้าบอกว่านางสุรสาฝากมาให้แล้วสิฮู้จักดอก หลังจากนั้นราชบุรุษนี่ก็เอาอาหารนี้ไปให้บอกว่านี่เธอกินเสียเป็นครั้งสุดท้ายอาหารแสนจะอร่อย ญาติของเธอส่งมาให้ชื่อว่านางสุรสา คนนี้แกนึกขึ้นมาได้กินบ่ได้ กินไปแล้วกูก็สิตาย อ๋อเบิดโลกนี่ว่าสิบ่มีผู้คิดฮอดนี่อยู่เนาะผู้หนึ่ง พอดีพระ สารีบุตร ออกมาจากนิโรธสมาบัติ อันนี้ต้องฝากญาติโยมคิดอีกหน่อย พระที่ท่านปฏิบัติดีอย่างท่านเข้านิโรธสมาบัติหรือเคร่งอยู่ในศีลในธรรม ท่านจะคิดถึงคนจน พระอรหันต์พระอริยเจ้าพอออกมาจากนิโรธสมาบัติใหม่ๆ ท่านจะคิดถึงคนจน คนพาลไม่ให้ทานเพราะกลัวยากจน บัณฑิตชนกลัวยากจนจึงขนขวายในการให้ทาน ลางคนบ่ให้ทานในย่านเจ้าของทุกข์ยากทานหลายมันสิเบิดทานเสียเสียงบ่มีหยังเลี้ยงมาม แต่บางคนนี่จนก็ตามรวยก็ตาม จะให้ทานไม่ขาด เพราะกลัวจะยากจนในวันหน้า เพราะเหตุนี้เองพระอริยเจ้าท่านสงสารคนจน เวลาออกมาจากการเจริญสมาธิภาวนาออกมาจากนิโรธสมาบัติ ผู้ใดน้อสิใส่บาตรให้จักปั่นคนยากคนจนตระกูลใดเด้ เพิ่นยากเพิ่นจนเพิ่นอึดเพิ่นอยากย้อนว่าบ่ได้กินได้ทาน คันได้กินได้ทานนำพระผู้มีบุญมีกุศลมีการประพฤติมีคุณอันดีเลยคือสิได้บุญหลาย แต่เฮาคันว่ามาปฏิบัติธรรมว่าซั่นแห่กันใส่รถพุ่นก็ไปบิณฑบาตในเมือง ไปหาบ่อนใดเขาสิใส่ให้หลายๆรวยหลายๆสิได้เอาข้าวสารอาหารแห้งมาขายต่อ มันไกลกันกับเพิ่น เพิ่นนั่นหาคือหาแต่คนทุกข์คนยาก คือเขาได้เฮ็ดหน่อยสิได้บุญหลายคันเฮ็ดนำผู้ประพฤติปฏิบัติธรรม พระมหากัสสปะออกมาจากนิโรธสมาบัติอุ้มบาตรดิ่งก็ไปที่บ้านคนช่างหู ไปหาบ้านคนขี้ทูด มือสั่นนี้มาใส่บาตรหมอหนึ่งมือหล่นปุกลงน้ำขี้ทูดกินใกล้จะขาด